วันกันพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้องเอาที่สบายใจพี่น้องเฮ้ยมตาสิปิดแล้วพี่น้องช่วงเย็นพี่น้องช่วงเย็นเสด็จเข้าดาวน้าเขาโบตะเกามันบอกคือดีพี่น้องได้ตตำบักขุ่งพี่น้องโอ้ยตำบักขุ่งเพชรเพชรแก่หมวงกันจบดีพี่น้องเข้าดาวพี่น้องเข้าดาวทาเข้าดาว เลี้ยนสุดพี่น้องเห็นบ่อนขี่กระปอมหลอกขับพี่น้องอันนี้สุดกลางคืนพี่น้องแต่ส้มีอยี่หรอกพี่น้องมี่ก็อับสเตอร์คือเก่าเมื่อกินเมื่อกินปูกก็บ่กินพี่น้องมีแต่แม่สันผู้เดียวตามบอกห่วงพี่น้องมากกับพักนี่แหละดอกดอกเนี่ยนะในดอกเนี่ยนะแกงง่วงพี่น้องเนี่ยจั๊ก เนี่ยจักสูงมากเข้าด้านเขาังกาซีตุ่มเป็นิเฮ้ยนเฮ้สีม่แนี่เลย เจ้าไรสีม่มพี่น้องเจสีม่มงตามบักงกันตามสมกันขาเไ่ไม่เอาผักลงไปอุ้ยมากก็นมาเอรอ้รอกอ่น มันกินบอกว่าพักมันสียนเอาไปละทำไมเนี่ยสะเก็ดไปยังหรอกเบื้องอากาศแล้วแล้วมันฝนตกหนักแล้วเราไป

สามตุ่มตาสืบเสพเสพมั้งหรอนันค่ะหลังจากนั้นให้สื่ออื่นไปเอายังกับบาดัมองเป็นขั้นนเนาะที่บ้านก็นอนรับบระดนี่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงกับหงเมียอีกที่นึง ยังไงไม่ <c oughs> ยังบอกร่ำโคเอ้ย <c oughs> <c oughs> เราควานี้กินเดี๋ยวาเมาอย่างนั่งมาเหล่าป <c oughs> อมมามามันเมามันมอกรีมันเป็นเครื่องขวดทาเมาส mày thăm tâm kìa kiếm thôi cuối năm mày nếu mày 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 ปีไม่ไปเราวจ้าบอกกันไหมพี่น้องเอ้ยนี่หลูกไม่ไม่แล้วใครจะไหนเอาตายตาย ไปไกลไปเข่าดาวโยนพ่อดีดาตัวตีอะไรอยู่น้อยๆค่ะ ูดไรมามันเจนือ่อรอดเพดดยี่อม <c oughs> โอ้ยเพื่นเพือพ่อนไ,ไรพี่อสวัสดีปีให้สุขสุขคนอรรถปปีนะ้เนาะ หยาดๆก,ก็ไรหยาดรังกับพอเจ้นหนาจังวายย่างพ,พี่น้องเอ้ยสลรองหนวดปีไม่ถ้า <laughs> สีม่อมปี <laughs> ง่าวยี่ยี่ <P ini. P ini พี่เนียนพี่นี่เศรษฐกิจผู้อื่นกระทบมัดพี่น้องที่ว่าต,ตุกข่อยพกคอยพกกระทบเลย ใครหนากากพี่ตังใครอยู่โควิดบ่เบาเลยบ่ใครหนากากใครอยู่เปี่ยนพอดิกินอยู่คำว่า,าพี่หนากากแ yeah, ย่ได้ปีเนี่ยแย่ ยังบอกแก่ผ่าซะาเจ็ดน่ะว้าวเซ็กซี่ใช่ปะเนาาี่ยปุ่นอ่ะคือวากองดาก,กองกดโออเฮ้่เฮ้ยเ,เก่งักเถอะปะมอมเมดังเลยนี่ดังขามขึ้นเลยนี่ ซัมบนญงภาลงเก่งไหมเหรออันเส้นทุกนหนองข้างนอก

ั้งงามทั้งงามลงมาบอกแม่ว่าแม่คือบารําลองไปมันหาเสียงแค่ไหนแม่แต่ผู้บารมลองแม่ดังเดดีวะะ่า ันแม่ร่ำรองแม่สีดังให้หมดเลยต้างคนหาหมอให้แม่กูง่ายเปล่ากูง่าย ไรอบเด็กพี่น้องรอบคาบไม่สมหมายมันหนิมอลำขยะดใหญ่ไปหน้องมอลำขยะดใหญ่จัดให้แน,น,น่นอนจัดเต็มพี่น้องกระสีแต่งแต่งตัวดีๆด,ด้านเทศกาลพี่น้องจัดเต็มเลยประดับประดาตัวหมูอย่างแบบเข้ากันพี่น้องเป็นคนที่ว่าคันที่ยังคันบ่แม่ สิบบอย่างไสอ,อ,อ่ะมุงกอดเหรอหัวหัวข้าเมื่อนี่วหัวร้องสาวอ่ะหัวร้องสาวเป็นคนเหรอซาสิแตีงตัว <c oughs> <ส>เวดียวพี่น้องซาสิเอานั่นจับปุ่นนี้มาใส่นะ่ะบ้านเป็นคนสิว่า นุ่งยังปแปลกว่าเดีที่เป็นอ้องเป็นคนแบบว่าเสื้อผ้าเนี่ยต้องต้องเข้ากันนะ่ะ <c oughs> ไปเห็นง,งานเสียมตู้หูขาบแล้วไปหัดเครื่องท่าตกลับขึ้นมาไม่เอาตู้ห <c oughs> ัวหลังจาก <c oughs> แวม ขับบ๊อบไปไกลอีกเติบนี่สิกรับขึ้นมาเอาโค้งก,กับขึ้นมาเอาขนาดยาเนี่ยสิเลื่อมกับก๊อบขึ้นมากินนิดหน่อยนี่ระตวโงเนี่ยขันอะไ้เป็นสังเป็น,นทีนเยอะ <c oughs> การเล่นงานเนาะการแต่งตัวกับแต่งตัวดูดีข้นกับเสื้อเถือนะแต่งตัวขี้ไรหลายมากกับขนกับพวเสื้อถือบอมคล้ายๆว่าบอนมื่อาชีพบางสิสนาะแต่งตัวดีกับคือมื่อาชีพเนี่ยเงินบ่มีก็สามารถ เสียพราวเหรอซื้อมากเพาะตั้งใจอยู่พี่เพร่อนหลายหลายสุดนีกับไส้ห้องกันไส้แถกเสียมาตรนกนะไปกลัวน้ำผอจังเลยอไส้ไปห่ายหลายๆเสี่ยไปบริจาคกับเซดาย สูตน,นี้ก็ใส่ไปเห็นงานก็ไดนพี่อนเนาไปงานส่วมากสดส้เดรสไปเห็นงายบกัส้กนมสมันบ่นมันบ่สบายเพี่น้องมันลับบอกยังไงมันขับับ ถอบโมุรูเบนมากินกับกินหมได้กับขอบขอบคุณเด้อรูเบนรูเบนขอบคุณค่ะ thank you นะคะใยรรูเบนน่าสือไม่หายไปหน่อยเป็นของคุณแมกเด้อของคุณแม็กแค่แค่มันบบกเคม <c oughs> อมเดือนนี้เราซื้อกว่าสิกินนล้ว ちょっと待って。<laughs> <laughs> ปีไม่อยู่เดียวพี่น้องผูกกรห่องไปห้องมนันเอาผูกคนจะเกาฟอพอ่อนนต่พี่พน้องน,น,นี่แหละโตแม่เพราะเอ็นอย่างก่อนนี่นนนแหละพี่น้องแม่เขาแก่ <c oughs> มนุษย์แม่พี่น้องนี่เขาเกิดมนุษย์แม่ <c oughs> ย่างนาพี่น้องท่มท่าน <c oughs> เอาที่สบายใจพี่น้องเพราะวากัน <c oughs> อืมอืมจ้ามวันนี้ผักถ้าเธอรอเพิ่อมกบ่นาะบบชุไทยเนาะเพิ่อมกบกดแสดงฮะ เสียงคูอะไรวากูขุกสิลงมาแล้วอืมครับอครับลองเพ่งอ่ะลองกดสเปกเกรแหงอันปิดถ่ายได้ไหมนรอเราจะเสียงดียังนั่งขึ้นเฮ้ mất phật cay nhèng, u đây nó hết om cộp,ฝนตก cộp phong, ốp ốp, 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 ยังโดนหลยปวดขาปวดแข้งโอ,โอ้ยพักกระแงจักอยู่ใส่เนา okay, นะโอเคได้พี่น้องสวัสดีปีใหม่ได้พี่น้องเลยคลิปนี้คลิปทรงถ่ายปีเราตอนรับปีใหม่นะพี่น้องเ้อพ่อกันปีหนาไนดะ้พี่น้องใบพาย,ายพี่น้องปุ้น